สวัสดีครับ เช้าวันนี้กะว่าจะทำ ตำพริกดิบ ปลาทูนึ่งครับผม เดี๋ยวตั้งไฟก่อนฮะ ใส่หอมครับผมใส่หอมลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปครับ แล้วก็เอา พริกดิบมา แกะคั่วออกซะหน่อยฮะ เวลาตอนตำจะได้ตำง่ายๆ แกะคั่วออกก่อน กินกับพวกผักสดๆครับผม เดี๋ยวก็จะเอาตำลึงลวกแล้วก็เอาหัวปี ต้มครับผม ทำกับข้าวแบบง่ายๆฮะ แกะคั่วก่อนครับผม ใส่เยอะนิดนึงฮะจะได้ออกรสชาติเผ็ดๆนิดๆถ้าไม่เผ็ดแล้วมันก็จะไม่อร่อยครับผม นี่ครับแค่นี้แล้วก็ใส่ลงไป เราใส่เกลือลงไปหน่อยฮะ เดี๋ยวเราเคี่ยวให้น้ำแห้งเลยครับผม คั่วไอเคี่ยวให้น้ำแห้งแล้วก็ถึงค่อยมา คั่วให้มันออกไม่ไหม้หน่อยๆมันจะได้หอมๆครับผม ส่วนปลาทูนึ่งนี่เราก็จะเอามาปิ้งฮะ ปิ้งไฟให้หอมๆหน่อยครับผม ตำแค่ตัวเดียวก็พอครับเพราะว่า เราทำแค่ถ้วยเดียวครับผม ปิ้งให้หอมๆเลยฮะ ปิ้งไฟอ่อนๆครับ อีกตัวนี่เดี๋ยวกะว่าจะเอาเก็บไปทอดให้เด็กๆกิน <laughs> หรือว่าเด็กๆก็นึกอยากครับผม นี่เราเคี่ยวให้น้ำแห้งเลยครับ เราต้องใส่น้ำไปฮะถ้าไม่ใส่น้ำแล้ว กว่าพวกหอมกระเทียมกว่าจะสุกให้มันนานครับผมเราต้องใส่น้ำให้มันสุกก่อนแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันแห้งไปมันจะค่อยๆหวดลงไปแล้วก็จะทำให้ โขลกง่ายครับผมแล้วก็หอม เดี๋ยวรอให้พริกกับกระเทียมสุกก่อนนะครับผม พอพริกกับกระเทียมสุกดีแล้วเราก็ ปิดแก๊สได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็เอาครกมาตั้งครับผม เอา หอมกระเทียมใส่ได้เลยฮะ กระเทียมเดี๋ยวเราเอาออกมาก่อน กระเทียมมันไหนที่เปลือกหลุดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับ เหมือนไม่หลุดเราก็แกะหน่อย โอเค ตำเลยครับ ครกใหญ่ก็มีฮะขี้เกียจยกเข้ามามันหนัก <laughs> ครกหินใหญ่หนักมากเลยฮะเอาเก็บไว้ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ ปลาทูที่เราปิ้งไว้เมื่อกี้นะฮะ พอสุกดีแล้วเราก็ อุ้ยร้อน ร้อนครับ ระวังนี่ก่อน แกะเนื้อใส่เลยฮะ ร้อนครับผมเพราะย่างเสร็จใหม่ๆร้อน เราใช้ปิ้งนี้มันจะหอมกว่าอบอะครับผมถ้าอบแล้วมันจะไม่ค่อยหอมมันไม่เหมือนอย่างเราว่ามันไม่ได้โดนไฟครับ ถ้าเราปิ้งแล้วมันจะหอม หอมทั้งไอ้นี่ด้วยฮะไอ้ใบตองด้วยครับผม อันไหนมีก้างเราก็เอาออกหน่อยนะครับ ข้าวเช้าๆเนี่ยฮะ เช้ากินอะไรง่ายๆครับผม บางคนก็ชอบ จิ้มไหมเนี่ยฮะ จิ้มกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวอร่อยทั้งคู่ครับผม โอเค เอานี่ออกไว้ก่อนนะ นี่เราก็มาตำเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสครับผม ใส่รสดีครับ แล้วก็ใส่ชูรสครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า คลุกเลยครับ หอมฟุ้งเลยฮะ นี่ครับผม นี่ครับปลาทูนึ่งตำพริกดิบน่ากินไหมฮะ กินกับข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวได้ครับผม อร่อยฮะ หอมปลาร้า นัวปลาร้าครับผมน่ากินไหมครับ ทำง่ายๆกินกันนะกินกับไอ้พวกผักสดๆครับผม ลวกตำลึงลวกตำลึงแล้วก็ พวกแตงสดๆเงี้ยฮะถั่วสดๆเงี้ยอร่อยครับผม กินกับผักสดๆได้ทุกอย่างเลยฮะ น่ากินไหมครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับผม